ค่ะ และเมื่อเรามาถึงพระปฐมเจดีย์แล้วนะคะ ก็ต้องมากราบสักการะพระพุทธนรเชษฐ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลาขาวแกะสลักขนาดใหญ่ ปางประธานปฐมเทศนา ประทับนั่งห้อยพระบาททั้งสองลงบนฐาน ที่ทำเป็นกลีบบัวบานรองรับ สร้างในสมัยทวาราวดี กรมศิลปากรได้ถวายพระนามว่า พระพุทธนรเชษฐ์เสวตอัสมะมัยยมุนีศรีทวาราวดี ปูชนียบพิตรค่ะ